สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่อำเภอพนมทวนค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และวันนี้นะคะ ถ้าใครมีอาการเหล่านี้นะคะ หายใจไม่เต็มอิ่ม หายใจติดขัดหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะสัมภาษณ์จากลูกค้าที่มีอาการนี้จริง ๆ แล้วเมื่อทานตัวบาลานซ์ยูคอนะคะ อาการก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าก่อนหน้านี้นะคะ อาการนะคะหนักอย่างไรบ้างนะคะ และเมื่อทานตัวบาลานซ์ยูคอไปกี่กระปุกนะคะ อาการถึงดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะ
ชื่อนายวิโรจน์วิเศษสิงห์นะครับอายุ 58 ปีเอ้ย68นะจะหนุ่มอีกหน่อย
ค่ะ 68 โอ้แต่ก็ถ้าบอก58ก็เชื่อนะคะ
68 ปีครับ
เพราะยังดูแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าอยู่เลยนะคะให้น้องชิวเรียกว่าอะไรดีคะ
ก็เป็นนะ ท่านผอแล้วกัน
ท่านผอนะคะ เพราะว่าอดีตก็คือเป็นท่านผอโรงเรียนผอค่ะอยากทราบว่าก่อนมาเจอตัวบาลานซ์ยูคอมีปัญหาอะไรคะ
ครับ มีปัญหาคือหายใจไม่อิ่มบ่อยๆก็คือหายใจ ไม่ปกติคือมันไม่สุดอ่ะ
ค่ะ
มันก็ทำให้คุณภาพชีวิตมันก็ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
ไปไหนมาไหนมันก็กังวล
ค่ะ
อยากกลับบ้านอะไรประมาณนั้นนะ
เป็นมานานยังคะการหายใจไม่อิ่ม
ก็เป็นมาเรื่อยๆแหละไม่ต้องนับว่ากี่ปีเพราะว่าเราเป็นโรคหอบหืดนะตั้งแต่เด็ก
ค่ะอ๋อ
เราก็มาช่วงพอโตขึ้นมาเล่นกีฬาก็หายไปเลยเป็นหนุ่มเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรจนกระทั่งมาอายุมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับเราออกกำลังกายบ้างแต่มันน้อยหรือเปล่าบางทีเราก็ไม่ได้ออกนี่อะไรออกมันก็กลับมาอีกนะหายใจไม่อิ่มนะไปหาหมอหมอก็ให้ยาพ่นสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
หอบ กันหอบแต่ก็ไม่เคยหอบจริงจังทั้งทีก็เพียงแต่ว่าหายใจไม่อิ่มมันเป็นอยู่นะ
ค่ะ ค่ะผอ.เคยถามคุณหมอไหมคะว่าจะทำยังไงให้อาการนี้มันหายไปได้ไหมคะ
เคยเขาบอกว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงอะไรมันก็จะหายไปเองอะไรเงี้ย
ค่ะคุณหมอบอกว่า อืม
เราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่เรายังแข็งแรงอยู่มันก็ไม่มีอาการนี้จริง
ค่ะ ค่ะและอาการนี้มันจะเกิดขึ้นตอนไหนบ้างคะผอ.
ๆมันไม่แน่นะแต่ที่ส่วนใหญ่คือตอนเช้าที่ตื่นมาแล้วช่วงใหม่ๆที่ตื่นมาไม่เป็นไรแล้วก็ไปเดินเล่นเดินกรรไกรอันตัดกิ่งไม้ที่มันบ้านมันจะเป็นสวนเนี่ยเนาะ
อืม ค่ะ
พอสักพักเดินเอ้ย เริ่มหายใจไม่ค่อยอิ่มละแล้วก็มากินกาแฟมันก็เป็นแต่เป็นสักพัก
อือฮึ ค่ะ
พออาบน้ำอาบท่าดีมันก็ดีขึ้นนะเนาะ
อืม
บางทีก็ไปไหนตอนไหนบางทีไปกินเลี้ยงเนี่ย
ค่ะ
เกิดอาการอีกมันไม่สนุกแล้วชีวิตจนกระทั่งมาเจอ
ค่ะ นะคะ ยูคอ
ก็เรื่อยๆเราก็หาอะไรที่มันทำไงก็ได้ให้อาการนี้มันดีขึ้นก็ลองตัวนี้แหละ
ค่ะ งั้นถามผอ.หน่อยว่าตอนที่ยังมีอาการอยู่อะและยังไม่เจอยูคอตอนนั้นสภาพจิตใจเราเป็นไงบ้าง
สภาพจิตใจถ้าตอนไม่เป็นก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
มันมีปัญหาตอนเป็นนี่แหละมันอึดอัดมันไม่สบายมันไม่โล่งอ่ะพูดง่าย
อืม อืมอยากที่ผอ.บอกว่าพอเป็นเราก็อยากจะกลับบ้านเลยอยากจะกลับมานอนพัก
ๆ ไอ้จากบ้านมันก็ได้ถอดเสื้อถอดผ้าอะไรที่มันใส่สบายๆใช่ไหมอาบน้ำอาบท่ามันก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ไอ้พวกนี้ถ้าเราทำตัวสบายๆหรือไม่ได้ใส่เสื้ออะไรมันก็จะดีขึ้นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาบน้ำเนี่ยจะช่วยได้
ค่ะแล้วทีนี้ผอ.ทำยังไงคะถึงมาเจอตัวบาลานซ์ยูคอ
เล่น YouTube มั่งเล่นอะไร
ค่ะ
Facebook ก็มีอะไรไลน์ก็มีนะ
อืม ค่ะ
ก็เล่นก็เจอตัวนี้ปั๊บ
อืม
ก็ดูว่าแล้วเราเคยได้ยินเหมือนกันตัวยูคอเนี่ยนะเคยได้ยินชื่อ
ค่ะ อ่า
แต่ว่าคือมันเหมือนลักษณะว่าเป็นอาหารเสริมที่มันมีเกรดหน่อย
ค่ะ
ซึ่งเราก็คิดว่ามันน่าจะช่วยเราได้บ้างเนาะ
ค่ะ
เข้าท่ามีเกรดดูดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันมีชื่ออยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วไง
ค่ะ
เสร็จแล้ว
ครั้งแรกผอสั่งมาลองทานกี่กระปุกก่อนคะ
เนี่ยสามเนี่ยมันลดราคาเยอะนี่ถ้าหนึ่งมันก็แพงใช่ไหมสองมันก็แพงเอาสามเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว3 เดือนไปเลยอะไรประมาณนั้น
อ่าแล้วผอลองทานไปกี่กระปุกคะถึงรู้ว่าอาการฉันมันดีขึ้น
กินเม็ดแรกเลยนะก่อนนอนเขาว่ากินวันละเม็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนนอนวันละเม็ดกินเม็ดแรกอ่ะก็นอนหลับแล้วก็กินไปก็หลับก็ไอ้เรื่องนอนหลับอีกอย่างที่เรามีปัญหานะ
ค่ะ
พอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันมีเสลดสีเข้มออกมาเลยสีเหลืองเข้มออกมาแล้วก็อุ๊ยมันน่าจะใช้ได้เลย
อืม ค่ะ
นะ ก็กินมาเรื่อยๆนะ
คือเรื่องนี้ค่ะผอค่ะคนที่ทานเข้าไปช่วงแรกๆบางคนจะมีขับเสมหะเสลดออกมาเยอะมากแล้วจะเกิดอาการกลัวว่าเป็นหนักกว่าเดิมหรือเปล่าแต่จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะคะว่าไม่ใช่นะคะคือร่างกายนะกำลังปรับตัวกำลังขับสิ่งไม่ดีออกมาจากร่างกายนะคะแต่ว่าตอนนั้นผอก็คือ
อืม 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 แนวคิดแบบนี้ไง
รับรู้ รับรู้ได้เลยใช่ไหมคะ
รับรู้ได้แบบนี้แล้วว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรพิเศษวะถึงได้ขับสิ่งของเสียการขับของเสียออกมาเนี่ยมันต้องมีอะไรไปกระตุ้น
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ข้างในไม่มีอะไรไปกระตุ้นมันไม่ออกมาหรอกอย่างเงี้ยเราก็เลยมั่นใจขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจขึ้นก็เลยกินไปกินไปกินไป มันก็เหมือนลืมไปเลยว่าเราหายใจไม่อิ่มนะเว้ยอะไรประมาณนั้นนะ
ค่ะเออ
มันก็ลืมแต่ว่าพอมีบางครั้งที่มันก็มาเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มาไม่ใช่ว่าปุบปับมันจะเป็นยาวิเศษยาเทวดาอะไรมันคงเป็นไปไม่ได้แต่มันต้องใช้เวลาเราก็ต้องรู้เรื่องนี้เราเรียนรู้ได้เพราะรับรู้ได้ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยตอนนี้ก็กินมาต่อเนื่องพอหมด3กระปุกก่อนหมด10
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เม็ดแล้วก็เอาละไว้สั่งตัดสินใจสั่งมาอีกชุดหนึ่งสามกระปุกเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะให้ผอนะคะช่วยฝากเกี่ยวกับคนที่เขายังลังเลอยู่นะคะที่จะทานอาหารเสริมแล้วก็มีอาการหายใจติดขัดหายใจไม่เต็มอิ่มอยากให้ผอช่วยฝากให้เขามาทานตัวบาลานซ์ยูคอนนะคะ
อืม มันเป็นความรู้สึกของผมเองนะ
ค่ะ
ฝากจะให้ใครไปทานเนี่ยมันคงฝากไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าผมเอาตัวผมเองเนี่ยเป็นเกณฑ์
ค่ะ
ว่าผมทานแล้วมันรู้สึกดีขึ้นนี่ไม่ใช่ทางนี้เขาจะมาเส้นหรือมาอะไรมาบีบให้ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ค่ะ
ผมพูดด้วยจริงๆว่ามันดีขึ้นกินมา5กระปุกแล้วเข้ากระปุกที่5ไม่ใช่กระปุกแล้วมันก็ไปไหนมันก็ลืมเรื่องหายใจไม่อิ่มไปเลยเราไม่กังวลแล้วไงว่าหายใจไม่อิ่มมันก็ไม่เป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเรื่องพวกนี้ถ้าเรากังวลอยู่เรื่อยมันเป็นนะ
ค่ะ
เฮ้ยกูจะเป็นนี่เปล่าวะอะไรเงี้ยมันก็สามารถเป็นได้ทีนี้เราก็ไม่กังวลเราก็ไม่เป็นเป็นก็บ้างไม่ใช่ว่าหายขาดไปเลยแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกมันต้องใช้เวลา
ค่ะ ค่ะ
พอสมควร
ค่ะผอค่ะแล้วเรื่องราคาผอคิดว่ามันแพงไหมคะกับผลลัพธ์ที่เราได้
นะ ช่วงแรกคิดว่ามันแพงนะก็เอาวะลองวะใช่ไหมลองสักชุดหนึ่งก่อนสัก 3กระปุก
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันดีขึ้นมันไม่มีอะไรแพงหรอก
ค่ะ
เห็นไหมถ้ามันดีอ่ะตามที่ดีตามที่ใจเราคิดอ่ะตามที่เราต้องการอ่ะมันดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรแพงหรอก
ค่ะ ค่ะ
มันทรมานมันมากกว่าแพงอีก
อืม
เราก็ยอมเสียสตางค์ซึ่งเราก็พอมีที่จะให้กับส่วนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็สามารถหามาได้สั่งได้
ค่ะ
เราก็ กินไปเรื่อยๆเป็นอาหารเสริมที่มีคุณภาพนะก็สำหรับผมนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็แนะนำอ่ะให้เกณฑ์แต่ว่ามันอาจจะถูกกับผมไม่ถูกคนอื่นหรือเปล่าอันนั้นผมก็ไม่ทราบแต่ผมนะผมว่ามันดี
ค่ะ อืมเต็ม 10คะแนนผอให้กี่คะแนนดีคะ
โอเค ตอนนี้มันยังไม่100%นะ
ค่ะ
เอาสัก7ก่อน7หรือ8ประมาณนั้น
ได้เลยนะคะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
7 หรือ 8ถ้าเกิดเต็ม10เมื่อไหร่มาสัมภาษณ์อีกอะ
ได้เลยนะคะอยากมาอยู่แล้วนะคะบ้านผอสวยมากนะคะ
ว่าเอาเตรียมอะไรมากินนักค้างก็ได้นะ
นะคะ
มีห้องให้
ใครที่มาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะต้องแวะมาหาผอนะคะบ้านผอคือมีทุกอย่างเตรียมพร้อมเสร็จสรรพเลยนะคะก็วันนี้ขอบคุณผอมากเลยนะคะที่เปิดใจให้บาลานซ์ยูคอได้ดูแลสุขภาพนะคะ
ทุกอย่างพร้อม โอเคสวัสดีครับ ยินดี ยินดียินดี
น้องชิวก็เลยเอาบาลานซ์ยูคอนะคะมามอบให้ผอนะคะเพื่อดูแลสุขภาพต่อไปนานๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากเลย
สำหรับใครที่มีอาการหายใจไม่เต็มอิ่มนะคะหรือเป็นหอบหืดภูมิแพ้แล้วต้องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเองนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าบาลานซ์แบรนด์นะคะมีอย.มีฮาลาลนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนและจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าคนไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมที่บาลานซ์แบรนด์ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มได้เลยค่ะวันนี้นะคะชิวและผอ.นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ